สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องมดหมากเตี้ยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีออเดอร์ลูกค้าจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เข้ามารับกล้าหมากเตี้ยนะคะ800 ต้นนะคะ เป็นไซส์พร้อมปลูกค่ะไซส์สวยๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามและก็สั่งซื้อได้เลยนะคะจะถ่ายรูปอยู่
ไข่เย็บ
นี่นะคะ สำหรับการจัดเรียง เริ่มต้นสำหรับฤดูการปลูกในช่วงของหน้าฝนนะคะ ใครที่อยากจะได้กล้าหมากเตี้ยนะคะ ไปปลูกก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ มี พร้อมจำหน่ายนะคะ วันนี้ออเดอร์นะคะ ส่งอำเภอคงนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ 500 ต้นค่ะ นี่นะคะเป็นการเหมาสำหรับในส่วนของกรุงโลจิสติกนะคะของไปรษณีย์นะคะ ซึ่ง ค่าขนส่งนะคะก็จะอยู่ที่ระยะทางนะคะ แต่ละที่จะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับระยะทางใกล้ไกลนั่นเองนะคะสำหรับนะคะในส่วนของ ค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าจะต้องออกนะคะ แล้วก็คิดตามเรทจริงๆเลยนะคะของ ไปรษณีย์นั่นเองค่ะ ใครที่ไม่สะดวกนะคะ มารับที่สวนนะคะ อยากที่จะให้เราจัดส่งในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามและก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ โดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราจะส่งเคอรี่นะคะ เราจะถอนออกจากถุงดำนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะได้ไปทั้งถุงแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งนะคะ แบบเหมากรงไปรษณีย์ได้นะคะ ค่าจัดส่งไม่แพงนะคะ อย่างที่แจ้งค่ะขึ้นอยู่กับนะคะ ระยะทางนะคะ และพื้นที่ของ ลูกค้าแต่ละท่านนะคะนี่ค่ะ ปลายทางนะคะอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ 500 ต้นค่ะ สนใจติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ 0982969947 ค่ะ เราจะส่งทั่วประเทศนะคะ
ไปหาแม่ กลับไปหาแม่ กลับไปหาแม่